สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับเดี๋ยวจะมาทำนี่ครับเป็นเมนูอาหารคลีน อีกหนึ่งเมนูนะครับ ก็คือเป็นสลัดผักนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำสลัดแบบคลีนๆกันนะครับ ก็ผมใช้สูตรแบบประยุกต์ปรุงเองนะฮะ ลองดูครับ เผื่อจะมีคนชอบสูตรแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็นี่ครับหั่นผักอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ในตู้เย็นก็มีนะครับผักกาดหอมนะครับ แล้วก็ มะเขือเทศแครอทนะครับ แล้วก็หั่นซอยๆลงไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากทาน เนื้อสัตว์ด้วยก็พอดีมีติด อยู่นิดเดียวครับ เป็นอกไก่ครับ ผมก็ <coughs> หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเงี้ยนะฮะ ก็เดี๋ยวไม่ต้องทำอะไรมากครับ เดี๋ยวผมใช้วิธีทำให้สุกก็เอาเข้าไมโครเวฟเลยนะครับ ส่วนของน้ำสลัดล่ะ ผมจะผสมอะไรบ้างนะครับ ก็มีผมชอบลักษณะนี้ฮะ เป็นไทยผสมเทศนะครับ ก็ จะมีหอมแดงซอยนะครับ แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีพริกขี้หนูด้วยนะครับ เราใช้ น้ำมะนาวเนี่ยครับ เป็นตัวชูรสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เป็นออริกาโน่ด้วยนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ แล้วก็ <coughs> มีปาปริก้าด้วยนะครับ เป็นพริกป่นนะครับ เพิ่มความเผ็ด แบบอันนี้มันก็จะไม่ได้เผ็ดมากฮะ แต่ไอพริกขี้หนูไทยๆเราเนี่ยครับ อันนี้ฮะ อันนี้เพิ่มความเผ็ดแน่นอนครับ ก็เดี๋ยวดูวิธีทำกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อไก่นะครับ ไปเข้าไมโครเวฟทำให้สุกก่อนครับ ก็เนี่ยนะครับ ไมโครเวฟเข้าไป เอ่อสักประมาณครึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีครับ ก็ไก่สุกเรียบร้อยนะครับ ผมก็โรยหน้าลงไปในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาทำน้ำสลัดกันครับ <coughs> ก็เริ่มจากใส่มะนาวลงไปก่อนนะครับ อันนี้ผม บีบใส่ถ้วยไว้นะฮะ แต่คิดว่าไม่พอ ก็เพิ่มอีกนะครับ อันนี้แล้วแต่รส ของใครชอบแบบไหนก็ปรุงเอาเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมเอาว่า ถูกปากหรือยังนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือครับ จะเป็น ลักษณะ แบบ ยำนะครับ ผมชอบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคลุกให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวชิมครับ เกลือนี่ค่อยๆเติมนะครับ เดี๋ยวเค็มไปแล้วจะแก้เขายากนะครับ ก็คลุกให้เกลือเขาละลายหน่อยนะครับ แล้วก็ชิมครับ อืม <coughs> ได้แล้วครับ เป็นรสที่ต้องการละ แล้วก็ใส่นี่ครับ พริกไทยดำที่โขลกไว้นะครับ ที่ผมใส่พริกไทยดำโขลก แล้วก็พริกไทยป่นพริกไทยขาวนะครับ ผสมลงไปด้วย ที่มีพริกไทยดำน้อยครับ หน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> บางสูตรเนี่ยเขาก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะครับ หรือถ้าเกิดใครชอบเป็นสลัดแบบน้ำข้นเขาก็จะใช้โยเกิร์ต แบบ <coughs> low fat หรือว่าไร้ไขมันอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เราใช้สูตรง่ายๆแบบนี้ครับ นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เทลงไปในจานผักครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ ครับ พอเราคลุกให้เข้ากันเสร็จก็จะหน้าตาอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าใครแต่ง แต่งจานหน่อยให้สวยๆก็จัดไปนะครับ แต่นี้ผมกินเองครับ ก็ไม่ต้องแต่งฮะ เละๆอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> แต่อร่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นี่ครับโรยหน้าด้วยออริกาโน่หน่อยนะฮะ ผมชอบกลิ่นของเขานะครับ จัดเต็มนะครับ แล้วก็ <coughs> ใส่พริก ผงพริกปาปริก้าลงไปนิดนึงนะฮะ แล้วแต่คนชอบนะฮะ อันนี้ผมประยุกต์เองผมชอบรสจัดๆหน่อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> ลองทำดูนะฮะ เป็นสลัดอาหารคลีนๆนะครับ รสจัดๆหน่อยแต่ว่าอร่อยครับ ลองทำดูครับ อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ